สำบายดีพ่อออกแม่ออก มื้อนี้กะ Jobang กะมา สิพามาเบิ่งน้องเพิ่นออกมาซ่อนเนาะ ออกมาซ่อนแล้ว Jobang กะสิพามาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่หรือว่าแนวใดเนาะ ตอนนี้กะกำลังสิย่างไปพุ้นแหละ เพิ่นขี่รถไถออกมาก่อน Jobang ย่างออกมาตามหลังเนาะ ได้บ่ กกเพิ่นเลยเนาะนี่ กินกับแกงหน่อไม้หยังละวะนี่ อ๋อ โตกุ้งได้แต่โตใหญ่ๆ เนาะ กกผักเพิ่นเลยไงเลย ผักขบเขียบ กินกับแกงหน่อไม้ มันแก่แล้วเนาะนี่ บ่ได้กุ้งได้แต่โตใหญ่ๆ เดี๋ยวขี้ดินนำได้ เลอะๆ เอานี่ มันก็บ่ได้แก่นี่ มันก็อ่อนๆ นึง ซ่อนกุ้ง กุ้งเต้น สิลมๆ แน่มื้อนี้ก็ได้ แคมหนอง ลมแฮงอยู่เด้ ก็เลยพากันมาซ่อนกุ้ง ส่วนหลายแมงอันดูดอันนั้นขวายเนาะ แมงโหขวายหั้นหลาย กุ้งมีเยอะหลายไปเลย บางคนก็มาซ่อนมานั่นเอา ຮອບສອງ ພໍໄດ້ເກັບບໍ່ ຮອບສອງເລີຍ. ລ້າງກ່ອນກວ່າ ລ້າງ ລ້າງ ຕູດໄປຕູດມາແດ່. ກະປູ ກະປູ.
ເອົາລະ.
ມັນມັນນະວ່າກະປູຍາມນີ້ເນາະ. ຕົວເຂົາຂຸດອັນນັ້ນມັນຄັບ. ປານ້ອຍກໍມີຊື່ຈະມີ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ກຸ້ງເຕັມ. ປາຊິວກໍເລີ່ມອຶດແລ້ວ. ແຕ່ເກົ່າປາເພິ່ນເລີຍ ປາເພິ່ນເລີຍ ຕົວແບບຢູ່ໜ້ານະ ບ່າວຕີໃຫ້ຍຶດ.
ປາກະປຸກ.
ເອີ ປາກະປຸກຮະ ໄດ້ ໄດ້.
ນ້ອງໆ ມີແຕ່ປາທອງປຸ້ງ.
ນ້ອງເລີຍ ອັນນີ້ນິ້ວ ອັນນີ້
ຢູ່ນ້ອງລູກ.
ນີ້ ແມງນິ້ວ. ນີ້ກົບເທົານີ້ ເບິ່ງ ປີ້ນນ້ຳມາດູ. ຜູ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ໝານຂະໜາດມື້ນີ້. ເອົາ ຊື້ຂອງ ໄຄນີ້ແມ່ຂອງ. ຜູ້ ນີ້ລອຍໝານໄດ໋ ລອຍຫາກິນນີ້. ລະວັງເດີ ຂອງປີ້ນເດີ. ຢ່າວ່າໄດ້ຊິຖິ້ມຮອດປາບາດນີ້ ແມວອີກ. ໄດ້ກົບແມວຮອດປາບາດນີ້. ບາດສຸດທ້າຍ ໄປຊ້ອນນ້ອງເມີບໍ່ ຫຼືເມີ?
ຊ້ອນນ້ອງກັນ.
ນ້ອງຕົວເທິງນະບໍ່? ນີ້ ນິ້ວກໍມີ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ແມງອັນ ແມງຫູຄວາຍ. ປາຊິວ ກຸ້ງ ຫອຍ ແມງດາພັດໄມ່ມີເນາະ.
ມີແລ້ວ.
ຫື?
ຍາມຕອນເຂົາດຳນາແຊງ.
ຍາມນີ້ແຫຼະມັນມີ.
ນີ້ແຫຼະເຂົາດຳນາແຊງ.
ດຳນາຫວ່ານກ້າ.
ຫວ່ານກ້າແຫຼະຍາມນີ້ກະ.
ຕັນໂກນກໍດຳແລ້ວເດ້.
ທັງຫວ່ານກ້າທັງດຳນາແຊງເລີຍລະເອີຍ ຍາມນີ້ນະ. ແລ້ວໂຕລະຢູ່ໂຄກບໍ່ມີຮູ້ເພິ່ນເລີຍ. ໂອ້ຍ
ພໍ
ພໍລະ ພໍລະ ສະລິດລົງນ້ຳພຸ້ນ ໂຕມັນນ້ອຍກໍໃຫ້ມັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ເມືອບາດນີ້ກະ
ຊ້ອນທາງກາງ ຊ້ອນທາງກາງ.
ຊ້ອນໄປພຸ້ນ ເອົາ ຖືເອົາອີກແລ້ວ. ໃຄຢູ່ໂຕນີ້ມັນມີເລິກ ມີຄືນ້ອງໂຕລຸ່ມຫັ້ນເດ້. ເຕັມອັນເນີ້ຍ.
ກຳລັງແຂງ.
ກຸ້ງກໍໂຕໃຫຍ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມີຮອດຂຽດ ຂຽດຕາແອະບໍ່? ກະປູ ປູນ້ອຍກະປູໃຫຍ່.
ມັນຊິກິນກຸ້ງ.
ມັນກິນກຸ້ງບໍ່? ໂຕນ້ອຍກະປ່ອຍມັນ ກະປູກໍໄດ້. ແລ້ວພີ້ກຸ້ງເຕັ້ນຢູ່ພີ້ ກຸ້ງເຕັ້ນ ຂະໜາດໄມ່ໄດ້ເປີດເພງ ມັນຍັງເຕັ້ນເສີຍ.
ປາຕຸ້ຍ.
ໂອ້ຍ ຕຸ້ຍກໍມີວ່າ.
ນີ້ຂຽດຕາແອະ ຕົວນັ້ນມັນກໍເປັນຂຽດຊາຍອັນນີ້ຮະ ນີ້.
ຂຽດແອະ ຂຽດຊາຍ.
ມັນເລີ່ມແລ້ວ ເລີ່ມຊິເປັນຂຽດຊາຍແລ້ວ. ມັນຂຶ້ນໄປຫາຂວັດຢູ່ແລ້ວ ບັດນ້ຳແຫ້ງກະ ແຄມຫ້ວຍພູຈອກພຸ້ນແຫຼະຫຼາຍ. ໄປ ໄປ ດຽວເດີ.
ກຸ້ງເລີຍ ເບິ່ງສົດ.
ມັນມັກຈອບຫອຍ ກຳລັງເລີະກຸ້ງ. ໂອ້ ໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເນາະຕອງ.
ເບິ່ງຂອງ ເບິ່ງຂອງ.
ໂຍມສຳມະປີ ຈັກແມ່ນຜູ້ແມ່ນຢາ. ເບິ່ງແນ່ ແມວນີ້ກໍຮ້ອງຢູ່ ມອງ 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 ມອງ. ໂຄໄຂ່ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ເຈົ້າຊື້ບໍ່ ຈະວາງໄຂ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຊື້. ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້າສາມັກຄີນຳອີ່ແມ່ ແລ້ວກໍນ້ອງໆ. ເສືອຕາຢືນເຂົ້າມາ ສອງສາມຄົນ.
ກິນເຂົ້ານຳ.
<laughs> ນີ້ ສີ່ ສີ່ຫ້າຄົນ.
ເຂົ້ານຳເດີ
ມື້ນີ້ກິນ ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ
ແລ້ວໄປຊ້ອນກຸ້ງນຳມື້ນີ້ ກັບຕາຍືດ ໂຄໄຂ່ນຳ ອາຫານບ້ານໆ.
แซ่บอยู่ไว้เลย ฮะ แซ่บจำเลย ขี้มือตัวเองแซ่บมันแน่เนาะ
ลูกโป้
แซ่บสมนี่โอ้โห เราแซ่บจนยกโป้ ฮะวันนี้ซื้อรางวัลเด้อวันนี้เด้อ สิมีเพื่อนเลยเนาะสิมาเซอร์ไพรส์อีลอย
ขนม
เซอร์ไพรส์ก่อน
มาซื้อ ให้
ซื้อยาวิตามินยานั่นนี่มากินนะ
ซื้อยาดีแก้กระเพาะ
นี่ เซอร์ไพรส์ เป็นเซอร์ไพรส์หน่อยเลยบอกแบบนี้แหละเนาะเซอร์ไพรส์กับแกะกล้องให้หน่อยเลยเนาะ มื่อนี้ก็ได้เอาเงิน จากโยมพ่ออยู่ทางอเมริกา ได้พามาเฮอ อีแม่แล้วก็น้องๆ แล้วก็เจ้าบ้างนำ มื่อนี้ก็สิได้จ่ายเฮ้อ เอาไปเลยเสียก่อน เฮ้ยแม่เอาก่อนบ่ ฮะ เบิ่งจะคน2 4เอาพูดละเบอร์ เขาเจอเนี่ยนี่ เขาเจอนบดีๆ เขาลงอัน แล้วก็
อืม เขาเจอเด้อ เขาเจอเด้อ พ่อลุงเด้อ เจอเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อเที่ยวเงินเฮอล้าน เฮาอยู่ดีมีแหงเด้อเป็นโฮมโพโฮมใจเฮอลูกเฮอหลาน
โอ้ยพรนะแม่ สาธุ อ่ะใส่ฮิปก่อน กินข้าวกับป้าก่อนกับเขา <laughs> เอาโอ้ย ขอบเจอ ขอบเจอ
ขอบเจอ ขอบเจอเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เธออยู่ดีมีแฮงมีเธอเจ็บมีเธอไข้
เออ
ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เพิ่นก็อยู่ทาง อเมริกา อ่ะอีร้อย เบอร์หนึ่งอีร้อยกะ
อืม หรือว่า
ขอบใจ
พบเจอ
เอาสอง
เด้อพ่อลุงแม่ป้าให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
อีร้อยก็กำลังกินข้าวอยู่พ่อใหญ่เอ้ยยมพ่อยมแม่เอ้ย อันนี้เฮ้ยแม่ เธอเจ้า200,000 100,000เลยไปซื้อแนวกินมาสู้กันกิน หมดแหละไป ซื้อ ป่าซื้อเพื่อ ก็ได้
สาธุเด้ อ ลูกหลานได้รับเงินแล้วมื้อนี้นะให้อันพ่อลุงแม่ป้านั่นอยู่ดีมีสุขเด้อสุขกายสบายใจแล้วได้รับแล้วมื้อนี้นะ ให้เป็นฮ่มโพฮ่มไทรแก่ลูกแก่หลานได้ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้แต่นี้ต่อไปได้ ได้รับแล้วเจ้าน้อยเอามาเธอแล้วมื้อนี้นะกำลังกินข้าว อิ่มนี่
อีแม่ จักเป็น อะไรเนาะ ตาแดงเลย <laughs> ເປັນເລີດີເຈີບໍ່?
ขอบมกขอบใจหลายๆ ດີໃຈຫັ້ນແລ້ວ ໄດ້ເງິນ ແຕ່ອາເມລິກາ.
ເພິ່ນກໍວ່າ ເພິ່ນກໍວ່າ ອ້າວ ເມືອໃຊ້ເມືອນັ້ນນະ ເພິ່ນກໍອຸປະຖຳຄອບຄົວຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດແນວເລີ ເພິ່ນກໍເຫັນ ແລ້ວກໍເອົາໃຫ້ໃຊ້ໃຫ້ຈ່າຍ.
ບຸນຄ້ຳນຳ
ຄອບຄົວ Jobang ກໍມີກັນຢູ່ ອ້າຍນ້ອງ Jobang ກໍມີຢູ່ສາມ ນ້ອງ Jobang ກໍໄດ້ Jobang ກໍເປັນລູກກົກ. ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ກິນເຂົ້ານຳຫຼານນ້ອຍ. ເພິ່ນກໍວ່າຢ້ຽມມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ເດ້ ໂຄວິດແລ້ວນີ້ກໍໄດ້. ອັນນີ້ໂຄວິດກໍຫຼາຍ ເພິ່ນກໍວ່າ ກໍຍັງມີເປີດປະເທດ ເພິ່ນມາ ແຕ່ເພິ່ນມາຢາມນີ້ ຮ້ອຍສີ່ຫ້າ ເພິ່ນເລີຍສູ່ເພິ່ນກິນບັດນີ້ ຮະ?
ຄັນມາຍາມ ຍາມແລງກໍໄດ້ກິນປາໃນໜອງນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນວ່າຊິໄປ ເພິ່ນວ່າເຢກິນກຸ້ງ ເຢໄປຫາຊ້ອນຫາເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນວ່າ ອີຮ້ອຍເດີພາໄປບັດນີ້
ເຮົາກິນປາໃຫຍ່
ໄປກິນປາໃຫຍ່. ໂອ້ ອີຮ້ອຍກໍແພງ ແພງພໍ່ໃຫຍ່ເດ້ນີ້. ແລ້ວກໍຊິເອົາປາໃຫຍ່ໃຫ້ກິນ. ມີຢູ່ບໍ່ປາຢູ່ໜອງນະ?
ມີ.
ອີຮ້ອຍກໍຊິລ້ຽງປາໄວ້ຖ້າບັດນີ້ກໍໄດ້. ຍັງແຊບຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່. ອີແມ່ໄດ້ 300,000 ລວມທັງໝົດກໍພໍດີເປັນ 600,000. ເອົາເຮີ ເອົາເດີ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຢາຍເຮືອນອີແມ່ ແລ້ວກະນ້ອງໆ ແລ້ວ ແລ້ວ ຮອດມືເພິ່ນແລ້ວ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເດີ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ ທີ່ອຸປະຖຳຄອບຄົວ Jobang ໃຫ້ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ສຸກທາງກາຍສະບາຍທາງໃຈ ມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ເຮັດວຽກເຮັດງານອັນໃດກໍໃຫ້ສະດວກສະບາຍ ຄ່ອງແຄ້ວຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ດ້ວຍຄຸນພະພຸດພະທຳພະສົງ ຄຸນງາມຄວາມດີທີ່ເຄີຍໄດ້ສ້າງໄດ້ສົມໄວ້ ເດຊະບຸນກຸສົນ ຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນສ່ວນນີ້ນຳຄ້ຳນຳສູ່. Jobang ກໍຂອບມົກຂອບໃຈ ແລ້ວກໍຂອບມົກຂອບໃຈຜູ້ທີ່ຮັບຊົມເບິ່ງທາງຄລິບວິດີໂອຂອງ Jobang. Jobang ກໍຕ້ອງຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ ກໍດົນໆຈຶ່ງໄດ້ມາເຮືອນມາຊານ Jobang ກໍຄິດຮອດຄິດເຖິງ ແລ້ວກໍຈຶ່ງໄດ້ມາ. ກໍເພິ່ນກໍຝາກເງິນມາເຮີແຕ່ເຫິງພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິໄດ້ມາ ໂອກາດເວລາມັນກໍຍາກເນາະ ກໍທາງຍາວຂ່າວໄກແດ່ ກໍສະຫຼະເວລາມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ ມາຮອດມາເຖິງອີຫຼອຍ ແລ້ວກໍແມ່ ເຫິງໆຈະໄດ້ມາເທື່ອໜຶ່ງ. ມື້ນີ້ກໍມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງນຳແດ່ ກິນກຸ້ງນຳແດ່ ອີຫຼອຍກໍໄດ້ ໄດ້ຫາກຸ້ງມາຕ້ອນ ກໍແຊບໆເນາະ ກຸ້ງກໍໄດ້ ກຸ້ງໂຕໃຫຍ່ ໄດ້ກົບນຳ ລອຍໄປຊ້ອນ ໄດ້ກົບໂຕໃຫຍ່.
ຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ກົບ?
ໂອ້ ເພິ່ນກໍໄດ້ກິນແຕ່ຊີ້ນແຕ່ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄດ້.
ມັນມີແຕ່ອາຫານດີເດ້ ຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້. ມີແຕ່ເພິ່ນຊິມາກິນນຳອີລອຍແຫຼະ ອີລອຍແລ້ວພາໄປຂຸດ ນ້ອຍລອຍ. ຫາໄວ້ເລີຍເດີ ຫູກົບ <laughs> ຫາໄວ້ກ່ອນ <laughs> ຫາໄວ້ຖ້າ ເພິ່ນມາແລ້ວກໍໄປຂຸດເອົາບັດນະ. ພາໄປງົມປາພຸ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນກໍມັກພາບບັນຍາກາດແບບບ້ານເຮົາ ງົມຫອຍ ງົມປູ ງົມປາ ເພິ່ນກໍໄດ້. ຈາກບ້ານໄປດົນກໍຄິດຮອດຄິດເຖິງເພິ່ນກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ເຮັດແນວໃດແຫຼະ ເພິ່ນກໍຢູ່ທາງໄກ. ແກງເສື້ອກະປູ ມັນກໍແຊບແລ້ວປານນັ້ນ.
ວ້າວ
ເອົ້າ ມັນກໍໄດ້ຫຍ້ຳກະປູໄປນຳ ມັນກໍແຊບຫຼືວ່າ.
ແຊບອີສັງເດ້ ໜໍ່ໄມ້ກະສະ.
ໜໍ່ໄມ້ເພິ່ນນີ້ປານນັ້ນ. ເອີ ໜໍ່ໄມ້ກະສະ.
ກິນໄປ ບໍ່ມີແນວກິນ.
ໂອ້ ແນວແຫຼະ ກິນໄປພໍແລ້ວ ພໍມີອາຫານຢູ່ໃນທ້ອງ.
ເອີ
ອີລອຍມາຫາເຈົ້າເທື່ອໜຶ່ງ.
ໃຜ?
ອີລອຍ ມາຫາ ເອີ ມາຫາພັດມີເຫັນ ຈັກປານນັ້ນໄປຊື້ມັນມາ.
<laughs> ໄປຫາກັບໄຟດ່ວນ.
ເອີ
ທີ່ຫາໜໍ່ໄມ້ ຫາກະປູ ກະປູທ່ານີ້ແຫຼະ.
ໄປຫາຢູ່ທາງເລີນ ລຸບພຸ້ນ.
ໂອ້ ຢູ່ທາງໜ້າເມືອງຊົນ.
ເອີ ມັນມີໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ຮະ?
ມັນມີໄດ້
ບໍ່ເຫັນນະ. ບໍ່ພໍໄດ້.
ອັນນີ້ຄືທຸລະກິດສ່ວນໂຕໃນຍາມແລ້ງ. ຜູ້ນັ້ນເພິ່ນຊິເມືອສົ່ງພຸ້ນນະ ຢູ່ທາງລົດພຸ້ນເລີຍ. ເຮົາຊິໄດ້ເມືອກໍໄດ້ແມ່ເດີ. ເມືອກໍໄດ້ເລີຍ ເທື່ອໜ້າມາເມືອ. ເຈົ້າບ່າວກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນບັດນີ້. ກໍຢູ່ດີມີແຮງທຸກຄົນທຸກທ່ານທີ່ຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອ. ບ່າວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ. ຄຳບຸນສູ່ທຸກຄົນທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງ. <laughs> ວັນນັ້ນກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ອ່ະ ພໍ່ເຖົ້າ ໄປຊື້ ຊື້ເພິ່ນກໍຊື້ ເອົາເຖາະ. <laughs> ໂອ້ ພໍ່ເຖົ້າຍິ້ມເປີຍໆເດີພໍ່ເຖົ້ານີ້ <laughs> ເນາະ ພໍ່ເຖົ້າດີມົກດີເຈີເນາະ ພໍ່ເຖົ້າເນາະ. ໄດ້ມາເຫັນກັນ ໂອ້ຍ ເຫິງໆ ຜູ້ຍັງໄດ້ມາເຫັນກັນເທື່ອໜຶ່ງ. ສາທຸ.
ໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນເຈົ້າຍືນ.
สาธุ <laughs> เอากินข้าว กินข้าว เบิ่งแน่ พ่อเฒ่ากินแกงหน่อไม้อยู่นะ เอาอีเด้ <laughs> โอ้ย ปานนั้นนี่ <laughs> หึ ขมมาเลยอันนี้ เบิ่ง อย่ามันขมเสื้ออันนี้นะพ่อเฒ่า เออ อย่ามันขมมันหน่อไม้นี่นะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา พ่อเฒ่า <laughs> พ่อเฒ่าแม่นอีหลี
แม่น